ไซส์อย่างนี้ไซส์ใหญ่ๆและสดๆแบบนี้สองร้อยเก้าสิบนะ บอกตรงๆว่าตลาดทะเลไทยครับรีบเข้ามานะรีบเลี้ยวเข้ามานะครับ เลี้ยวตรงเข้ามาปั๊บซ้ายมือแรกนะครับ ขอจะถ่ายนะ
นึ่ง นึ่งซีอิ๊ว
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
สามรส นึ่งมะนาว
ปลาเก๋าใหญ่ไหมครับ
ไซส์ประมาณเจ็ดแปดขีด
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
ใช่
ราคาเท่าไหร่นะฮะโปรโมชั่นวันนี้
จากสามร้อยเจ็ดสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบ
จากสามร้อยเจ็ดสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบ
เอาปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วผมตัวหนึ่ง
ได้
นะหนึ่งที่นะครับ
ปลาเก๋าเก็บไส้หนึ่งตัวจ้ะ
โอเคฮะเอาอย่างเดียวก่อนนะครับมาคนเดียวนะ
ได้ ทานที่นี่นะคะ
ทานที่นี่เลยครับพี่
นั่งเป็น
ตรงนี้ไหมเอานี้ดีกว่าโล่งๆนะครับ
ได้ตรงนี้
คือนี่ไงคือว่าโซนห้องแอร์ก็ของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มีชาร์จเพิ่ม
ไม่มีชาร์จเพิ่มนั่งนี่แหละครับสว่างดีโอเคครับ
ราคาเท่ากันเลยนะ ได้ หนึ่งท่านค่ะ
โอเคฮะนี่นะ
แข่ง
ตอนนี้นะเนี่ยผมยืนอยู่ที่ ตลาดทะเลไทยนะ ตลาดทะเลไทยที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับถือว่าเป็น ตลาด ค้าส่งอาหารทะเลที่ ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดสมุทรสาครของเรานะครับ นี่นะฮะนี่เดี๋ยวดูนะครับ ปลาทูนะครับเนื้อมันสดหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ อันนี้ หมึกกล้วยสดสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ เห็นไหมฮะนี่นี่นี่ดูนะนี่นี่ปูม้าดูนี่เออปูม้าเนื้อแน่นนะครับสามร้อยเก้าสิบนะฮะ แล้วก็หอยเชลล์นะครับ
เป็นๆก็มีนะคะแต่
สามแพ็คห้าร้อย อืมนี่ฮะ เอามีปูด้วยนะนี่เนี่ยพามาดูปูกันก่อนนี่ปู อันนี้ก้ามปูทะเลสดเอ๊ะพี่ก้ามปูทะเลทำอะไรได้อะ
ต้องผัดอย่างเดียวค่ะผัดผงกะหรี่ผัดพริกเผาไข่ดาวถึงจะอร่อยถ้านึ่งเนื้อมันจะไม่หวาน
เหรอ อ๋อเพราะว่ามันตายแล้วนะใช่ปะ
ใช่
มันตายแล้วเหลือแต่กล้ามแล้ว
ถ้านึ่งนึ่งแนะนำเป็นเป็นเป็นดีกว่า
อ๋อครับ
เนื้อหวาน
โอเคฮะ คืออันนี้เป็นปูเป็นนะครับ ปูเนื้อแน่นๆเลยนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ตามไซส์ไปนะครับอันนี้ปูเนื้อเก้าร้อยห้าสิบนะ ปูเนื้อห้าร้อยห้าสิบปูเนื้อหกร้อยยี่สิบอ่ะอันนี้ไม่มีปูไข่นะมีแต่ปูเนื้ออันนี้ดูนะครับนี่ดูเที่ยวจับกับมือผมนะนี่มองตากันกระพริบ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 นะครับเนี่ยอ่ะแสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าสดแน่นอน ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ กล้ามแดงๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าปูแดงนะครับถ้าผิด อย่าด่าผมนะครับอ่า อันนี้ดูนะปูยังมีพวกปูแดงปูขาวนะครับ เป็นเป็นแบบนี้น่าจะเป็นปูปูบ้านเรานี่แหละนะครับ ตอนหลังก็จะมีปูพะมงพม่ามาด้วยนะครับก็ ก็ก็ว่ากันไปก็แล้วกันนะปูคงปูเหมือนกันแหละนะครับ ตลอดซอยนะตลอดซอยนะนี่ อาหารทะเลแห้งนะ อาหารทะเลแห้งก็มีนะครับอาหารทะเลสดมีนะ คือเขาบริการทำให้ก็แล้วกันนะครับ มีหมดแล้วดูนี่ กุ้งก็มีนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยนี่นะตัวใหญ่ๆเป็นๆนะครับ อันนี้หกร้อยห้าสิบบาทด้านล่างนะนี่ใครเข้ามาเนี่ยนะครับเดินเข้ามาได้เลยนะฮะพ่อค้าแม่ค้าใจดีหมดนะครับที่ตลาดทะเลไทยนะเอาละฮะด้านนู้นก็มีครัวครัวเจ๊ตูนนะครับตรงนี้ร้านอาหารนกนุ่นซีฟู้ดนะครับ วันนี้ผมเลือกที่จะกินร้านนกนุ่นซีฟู้ดนะครับนี่ มีมีฮะมีมีอ่ะดูป้ายหน่อยก่อนนะกันเดี๋ยวคลิปไม่ถึงแปดนาทีเดินให้เรื่อยเปื่อยไปก่อนนะ นี่ดู กุ้งแชบ๊วย กุ้งแชบ๊วยใหญ่โอ้เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าไม่อยากจับเดี๋ยวเลอะมือนะครับ กุ้งเนื้อล้วนอ่านี่ไงนี่กินได้เหมือนกันถึงไม่ใช่ของเป็นนะแต่ก็สดกินได้แล้วราคามันต่างกันเยอะนะครับอย่าไปซีเรียสมากอันนี้ดูนี่ กุ้งแม่น้ำแท้จัมโบ้มันเยิ้มดูตัว ผมไม่อยากจับนะเดี๋ยวมือเลอะนะ กุ้งมังกรนะมีหมดแล้วที่ตลาดทะเลไทยนะเข้ามาเข้ามานะ ดูกุ้งกุ้งกุ้งเป็นไง ราคาดี จังหวัดสมุทรสาครเราเนี่ยมันเป็นจังหวัดอาหารทะเลนะครับ วันนี้พอผมเดินเข้ามาใช่ไหม รู้สึกว่า ราคาไม่ได้แพงนะราคาไม่ได้เหมือนจังหวัดหลายๆจังหวัดที่ว่าเขาจะขายนักท่องเที่ยวใช่ไหมอาหารทะเลแต่ของเราเนี่ย คนสมุทรสาครเนี่ยเขารู้คอร์สกันดีนะครับนี่ กั้งเนื้อนะครับสดเลยร้อยยี่สิบ สองร้อยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะอ๋อสองกิโลสองร้อยนะครับนี่ดูเป็นไง กุ้งแม่น้ำจัมโบ้สามกิโลพันหนึ่งนะถ้าหนึ่งกิโลก็สามร้อยห้าสิบ ซื้อไปย่าง happy แน่นอนนะฮะ มีหลายร้านนะแต่วันนี้ผมกินร้านนี้ นกนุ่น นกนุ่นซีฟู้ดนะครับเอาเดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะกันแล้วกันครับไปฮะ ตรงเนี้ยจะเป็นครัวเลยนะเนี่ย พอสั่งอาหารใช่ไหม พอเราเลือกอาหารจากทางด้านของสดทางด้านหน้ามานะ เขาจะมาผัดตรงนี้เลยนะเนี่ย เนี่ยพ่อครัวผัดกันตรงเนี้ย สั่งอะไรมาก็แล้วแต่ดูได้นะเนี่ยเนี่ย เขาผัดผัดตรงนี้เลยนะครับหน่วยงานดูสะบัดสะบัดสะบัดเนี่ยนะครับ จะบอกว่าอะไร ถ้าอยากกินของสดนะ สมุทรสาครเราที่ตลาดทะเลไทยเข้ามาก็แล้วกันนะฮะ อาจจะมีเหมือนหลายๆจังหวัดนะอย่างพวกอะไรชลบุรีใช่ไหมเขาก็จะมีตลาดอาหารทะเลนะเดินเข้าไปนะมีหมดแหละนะครับ จะทำซาซิมินึ่งอบทอดผัดอะไรมีหมดเพราะว่าอะไรจังหวัดชลบุรีเขาก็เป็นพวกอาหารทะเลเหมือนกันนะ ระยองมีหมดนะครับหัวหินมีสมุทรสาครของเราก็มีเช่นกันนะครับนี่เป็นไงฮะผัดกันสดๆแบบนี้เลยนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราไปรอกันที่โต๊ะกันแล้วกันว่าปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปครับ ระหว่างที่เรากำลังนั่งรอ ปลาเก๋าของเราเดี๋ยวผมมาเปิดเมนูของร้านให้ดูก่อนแล้วกันนะครับนี่ดูนะนี่ นะ ปูทะเลนะครับปูทะเลผัดพริกไทยดำนะฮะ สี่ร้อยสามสิบบาทนะครับ มีทั้งผัดผงกะหรี่แล้วก็น้ำพริกเผานะอ่าต่อไปนะครับ อันนี้อะไรอ่ะปลาหมึกใช่ไหม ราคาก็สองร้อยห้าสิบหมดเลยนะผัดพริกเผาผงกะหรี่ผัดพริกแกงนะ กุ้งผัดพริกไทยดำนะครับ ผัดพริกเผาผงกะหรี่นะฮะสองร้อยห้าสิบเหมือนกันเออราคาดี บอกตรงนะ ราคาค่อนข้างที่จะถูก นะครับราคาค่อนข้างจะถูกกว่าร้านอาหารด้านนอกเพราะว่า ตรงเนี้ยมันเป็น เขาค้าค้าส่งด้วยนะ ส่วนใหญ่พวกร้านอาหารเนี่ยก็ จะมาซื้อกันที่นี่นั่นแหละนะครับแต่เอาล่ะเพราะว่าร้านอาหารเขามีค่าเดินทางนะ ค่าเดินทางมาซื้อกลับไปเตรียมนู่นนี่นั่นนะครับแต่ตรงเนี้ย มันย่นระยะเวลานะครับแล้วก็ทำให้มีการ save cost ได้นะกุ้งอบวุ้นเส้นหนึ่งร้อยเก้าสิบแหมปูทะเลนะกุ้งอบปูทะเลสี่ร้อยสามสิบนะครับ กินคนเดียวก็คงจะสั่งได้แค่นี้แหละนะครับ เอาไว้ จะหาพิธีกรร่วมนะมาร่วมแจมก็แล้วกันนะ กำลังมองอยู่นะ เอออันนี้ ราคาดีครับราคาดีราคาดีพวกต้มยำพวกนี้ร้อยหกสิบนะมีนะ เอาละรอปลาเก๋าก่อนเดี๋ยวแบตจะหมดซะก่อนนะครับเออไม่ได้ถ่ายหลายวันยังอุตส่าห์ แบตไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน มาแล้วครับพี่น้องครับ ใหญ่จริงๆฮะนะฮะ คือราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าแม่งโคตรคุ้มนะครับคุ้มจริงๆฮะนะครับ ไซส์อย่างนี้ไซส์ใหญ่ๆและสดๆแบบนี้สองร้อยเก้าสิบนะ บอกตรงๆว่าตลาดทะเลไทยครับรีบเข้ามานะรีบเลี้ยวเข้ามานะครับ เลี้ยวตรงเข้ามาปั๊บซ้ายมือแรกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตรงเข้าไปผ่านด่านเนี่ยจะเป็นของสดนะ ตรงเนี้ย จะเป็นสดเหมือนกันแต่ว่าเป็นจุดที่ว่าเขาขายปลีกแล้วและตรงเนี้ยมีร้านอาหารด้วยนะตัวใหญ่ๆเน้นๆแบบนี้สองร้อยเก้าสิบบาทนะชิมน้ำก่อนเถอะนะ อืม อือหือ เออฝีมือดีนะครับฝีมือดีนะ คือคือว่าก่อนหน้านี้นะที่ผมยังไม่เคยมากินเนี่ย ก็ได้ฟังจากหลายๆคนนะเขาบอกว่า เอ่ออาหารไม่ค่อยอร่อยนะครับ วันนี้ต้องขอสยบนะฮะขอสยบทุกคอมเมนต์นะครับ ร้านอาหารบางร้านเนี่ยแพ้ด้วยนะฮะแพ้ด้วยนะ คือไอ้ตัว ไอซีอิ๊วเขาเนี่ยหอมและ ไม่อ่อนจนเกินไปคือมันมีรสชาตินะครับอืม อือหือ เอาเถอะต่อไปเนื้อปลาเลยวันนี้ไม่เห็นด้านหน้าผมนะปลาขวางอยู่นะ เดี๋ยวจะโชว์ปลานะครับนี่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 โอ้โห อ๋อนี่ฮะ การสังเกตเนี่ยฮะเนื้อปลานะถ้าสดนะ เพื่อนๆดูนะ คือถ้าเกิดไอ้ตัวเนื้อปลาถ้ามันสดนะ เวลาเราตัดลงไปเนี่ยมันจะไม่แตกออกจากกันนะครับมันจะเกาะยึดติดกันนะครับอันนี้สดการันตีให้ครับ อืม อืม เนื้อปลามีความหวาน หวานเจี๊ยบ อืม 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 โอ้โห คือตัวเนี้ยกินกันสองสามคนน่ะสบายนะแต่ผมเนี่ยมันคนเดียวไงนะครับ แต่ก็จะพยายามให้หมดนะครับ ดูดูดูฮะดูฮะดูฮะ นี่นะเห็นไหมเนี่ย ขาตั้งมันเตี้ยนะกล้องเนี่ยซื้อตั้งมาอีกนะครับจะได้ซูมลงไงได้เห็นนะอืม อืม อือหือ อือหือ ปกติผมจะไม่ค่อยกินปลาเก๋านะ จะกินแต่ปลากระพงนะครับ เพราะเวลาไปกินปลาเก๋าตามร้านอาหารเนี่ย ตามสั่งละร้านข้าวต้มละรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แต่วันนี้พอได้มากินปลาเก๋าแบบ สดๆเนี่ย ลืมปลากระพงเหมือนกันนะปลากระพงเนื้อมันจะนิ่มกว่านะครับ เนื้อกระเป๋านี่มันจะแบบว่า ไม่เนื้อกระเป๋าลิ้นพันแล้ว เนื้อปลาเก๋านะครับ มันมีมันมีความหนึบหนับนะหนึบหนับในช่วงท้องนะฮะ อย่ากินเร็วมากติดคอขึ้นมานี่เกมเลยนะฮะ นี่ครับดูครับเป็นไงแผ่นอย่างนี้นะนี่หนังนะหนัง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 อืม อืม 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 เป็นแล้วสดน้ำตามด้วย อืม จะมีขิง ต้นหอมแล้วก็ เห็ดหอมนะครับเห็ดหอมใส่มานะครับสดตามเข้าไป อืม บางร้านเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ แต่แบบนี้เขาไม่มี และบางร้านก็ไม่มีนะครับ จริงๆแล้วซีอิ๊วเนี่ยมันก็ควรจะไม่มีซีฟู้ดหรอก มันคนละอย่างกันนะครับแต่ว่าบางร้านเขาอาจจะให้มาก็เพราะว่าบางคนชอบมีเปรี้ยวๆบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปนะ อืม โอ้โห ไม่ผิดหวังนะ ต้องมาอีกต้องมาอีกนะครับ อืม อืม ดูหัว อืม ตรงนี้นะถ้าใครแย่งมีเรื่องน่ะ จริงๆ ไม่ใช่แก้มนะ ลูกตาปลาเก๋านะ ใครชอบกินแก้มชอบกินอะไรไม่รู้ผมจองสองที่ หนึ่งลูกตาสองช่วงท้องนะครับ ที่เหลือ เชิญตามสบายนะอืม อือหือ อืม เขาทำน้ำซีอิ๊วดีมากนะ น้ำซีอิ๊วเขามีรสชาติอ่ะมันไม่ได้ ไม่ได้หอมหอมแล้วจืดๆนะอันเนี้ยมันหอมแล้วมันมีรสชาติเค็มอ่อนๆนะครับไม่ได้เค็มโดดหรอกแต่ไม่ได้อ่อนไปนะ เมนูอาหารยังมีอีกเยอะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มากินให้อิ่มหรอกนะ มากินเพื่อมาลองนะครับ ว่าที่เขาว่ากันว่า ร้านตรงเนี้ยนะในตลาดทะเลไทยตรงเนี้ย อาหารสดจริงแต่ว่า รสชาติอาหารที่ทำออกมาเนี่ย เขาว่ามันสู้ร้านอาหารไม่ได้ วันนี้ต้องขอจบนะครับจบ จบทุกกระแสนะ จบทุกคอมเมนต์นะครับ ใครก็ไม่ต้องเชื่อผมอีกเช่นเคยนะ มาลองกินกันเอาเองนะครับ คนเราต้องลองเองนะอย่าไปเชื่อแต่หูอย่างเดียวนะไม่ได้ บางทีลิ้นเขากับลิ้นเราก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความชอบก็ต่างกันแต่สำหรับผมเนี่ยวันนี้ผมชอบ อย่าเพิ่งเชื่อผมเน้นย้ำนะเข้ามาลองดูนะมาอุดหนุนนะครับมาอุดหนุน พ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดสมุทรสาครของเรานะ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังอัธยาศัยดีและก็ราคาที่ผมดูแล้วคบได้นะราคาไม่ได้ เหมือนบางแห่งเนี่ยที่เป็นแหล่งอาหารพวกเนี้ยเขาจะชาร์จเยอะนะครับแต่ว่าจังหวัดเราในเนี้ยในทะเลไทยเนี่ยผมการันตีให้ว่าไม่นะ จังหวัดอื่นผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับไม่ได้ว่ากันนะเป็นบางที่เป็นบางที่เน้นย้ำก่อนนะ สมุทรสาครตรงนี้รับรองได้ว่าหนึ่งสด สองราคาคบได้นะสามพ่อค้าแม่ค้าใจดีนะครับเอาละฮะวันนี้แฟนเพจคนทำกินนะ ขออนุญาตจัดการกับปลาตรงนี้ก่อนนะครับ จะพยายามให้หมดก็แล้วกันนะฮะ ฝากอีกรอบหนึ่งเข้ามาเข้ามาลองดูก็แล้วกันนะฮะอุดหนุนหน่อยนะฮะโดยเฉพาะคนสมุทรสาครเช่นกันนะครับเข้ามาเข้ามาเข้ามานะ วันนี้ก็ขอจากไปกันแล้วกันครับนะจากไปแค่นี้ก่อนขออนุญาตจัดการปลาตัวนี้ให้จบก่อนแล้วกันนะฮะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ ช่องอ่าแฟนเพจคนทำกินนะแล้วก็ YouTube แจ็คbipolar นะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอืมโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ